ภาพกว้างๆเนี่ยตอนนี้ถ้าเรามองภาพไกลๆเนี่ยบริเวณแนวต้านดัชนีเนี่ยมันกรอบบนเนี่ยเห็นชัดว่าหนึ่งสี่สามศูนย์เนี่ยตรงเนี้ยมันมันต้านชัดอันเนี้ยกรอบถอยลงมาเนี่ยวันนี้ดูว่าหลุดพันสี่ป่ะถ้าพันสี่มันต่ำกว่าเนี่ยกรอบฐานลงเนี่ยถ้ามองกว้างๆเราก็จะเห็นว่ามันมีแนวโน้มที่ดัชนีมันอาจจะลงไปประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ได้นะกรอบมันจะเป็นกรอบแกว่งอยู่ตรงนี้ก็คือว่ามันเป็นมันเป็น pattern ที่มันมัน sideway รอที่ที่จะเลือกข้างหรือว่าจุดต่ำสุดเนี่ยมันมันมันเกิดตรงชาร์ตล่างเนี่ยบริเวณจุดต่ำสุดตรงนี้มันมัน confirm อะไรอย่างนะครับซึ่งในการปรับฐานลงลักษณะที่บางทีก็ลงไปต่ำ low เดิมก็มีนะครับหรือว่าทำบางทีอาจจะมีหลุด low ไปก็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 เคยเกิดเพราะฉะนั้นตอนนี้หุ้นมันอยู่ในช่วงของ กรอบในการแกว่งอย่างเงี้ยนะครับกรอบบนเราเห็นละกรอบล่างเนี่ยถ้าช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าพันสี่อยู่ไม่ได้ต้องประเมินว่ามันหนึ่งสามแปดศูนย์หรือแย่หน่อยหกศูนย์ตรงนี้มันจะเป็นภาพของการเคลื่อนไหวในกรอบกว้างๆที่เราเห็นค่อนข้างชัดก็ดัชนีคงแกว่งตัวอยู่ในลักษณะอย่างนี้แหละตลาดมันคงยังผิดหวังอ่ะอาจจะผิดหวังเรื่องดอกเบี้ยเฟดอ่ะว่าอาจจะไม่ได้ลงเร็วคือจริงๆเนี่ยมันลงไอ้ประเด็นที่เคยดูว่าเวลามันลงเร็วๆเนี่ยมันมักจะลงลงเร็วเพราะมีเหตุเหตุทำให้มันต้องลงเร็วก็คือมันมันมี
ครับไปศูนย์
อะไรผิดปกติในเศรษฐกิจเขาแรง เขาเลยต้องรีบลงเร็วปึ้ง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 ไปเลยอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้มันก็ยังภาพตรงนั้นมันยังไม่เห็นเนี่ยแต่คิดว่า นักลงทุนในตลาดบ้านเขาก็อยากให้ลดอ่ะเพราะเขาเขาเหมือนเขาต้องการก็อาจจะวัดใจว่าเฟดหน้าถ้าเงินเฟ้อไม่กลับมาเฟดน่าจะบริหารเขาเรียกว่าอะไร บริหารบริหารเศรษฐกิจลักษณะก็คือชะลอตัวลงให้มันค่อยๆชะลอตัวลงก็คือ soft landing แหละเพื่อลดความเสี่ยงว่าถ้าไปตึงนานเขากลัวเดี๋ยวมันมี hard land hard landing แล้วค่ะเนี่ยมันจะ กระทบนะอันนี้มันเลยทำให้ตลาดผิดหวังตรงนี้ก็เลยทำให้ตลาดทั่วโลกช่วงนี้ก็เป็นวันนี้ก็ปิดปิดลบบ้านเราผมว่าคงต้องเลือก selective เล่นเป็นตัวตัวไปเพราะตอนนี้เราเห็นก็คือมันจะมีหุ้นเขาเรียกว่าอะไรหุ้นบางทีหุ้นพื้นฐานเลยก็ไม่รู้ชื่อแปลกๆบางตัวก็เข้ามาใหม่ราคาต่ำๆมันก็ถูกจับเข้ามา เก็งกำไรไม่ว่าจะเป็นจากโปรแกรมเทรดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะเป็นพวกนี้ขยับขึ้นมาแต่ต้องเล่นก็คือว่าเท่าที่เราเห็นพฤติกรรมการเทรดคือเทรดวันเดียวจบนะครับหรือว่าวันครึ่งแล้วก็เลิกเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยต้องต้อง selective เป็นรายตัวไปหน่อยวันนี้ก็ดูดูในสองตัวนะที่เห็นพอมีแรงซื้อเข้ามานะครับก็เน้นเป็นการเก็งกำไรสั้นๆแล้วกันตัวแรกดูไปที่ตัว COCOCO ที่ทำ
อ่าครับผมน้ำมะพร้าวนะครับ
ผลิตภัณฑ์ มะพร้าวพวกเนี่ยนะครับราคาหุ้นก็เข้ามาแล้วก็ มีการปรับฐานลงมารอบหนึ่งแล้วตอนนี้ก็มีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะครับก็ดูในแง่ในแง่ในแง่ของตัว pattern ก่อนแล้วกันก่อนที่ไปดูพื้นฐานก็อย่างที่เราเห็นก็คือช่วงช่วงสั้นมันมีการ ปรับตัวขึ้นลักษณะมีการยกโลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เหมือนกับมีมีแรงซื้อกลับมาเป็นแท่งเขียวๆนะครับแล้วก็ยกโลขึ้นมาเรื่อยๆก็ประเมินว่ามันมันก็พอมีแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาดในส่วนของตัวโคโคโค่เหมือนกันนะครับตอนนี้มาดูในส่วนของตัวปัจจัยพื้นฐานเขาเนี่ยก็ประเมินว่าในส่วนของ รายได้นะครับปีนี้ทางบริษัทเขาประเมินว่ามันจะโตถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลักๆก็มาจากในเรื่องของการขยายกำลังการผลิตนะครับสินค้าที่เขาตอนนี้ขายอยู่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับมะพร้าวไม่ว่าจะเป็นพวกมะพร้าวแปรรูปนะครับกะทิน้ำมะพร้าวนะครับซึ่งนี้ก็มีคู่ค้านะครับทั่วโลกก็ก็ประมาณ
อืม
เก้าสิบ ประเทศนะครับแล้วก็หลักๆก็คือได้แรงหนุนจากการขยายกำลังการผลิตพวกน้ำมะพร้าวบรรจุกล่องนะครับที่ เริ่มมีการขยายกำลังการกำลังการผลิตตั้งแต่กันยายน ที่ผ่านมาแล้วตรงนี้มันจะทำให้กำลังการผลิตเนี่ยมันค่อยๆปีนี้มันค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเพิ่มขึ้นนะครับจาก กำลังการผลิตใหม่เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเข้ามาในปีนี้ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง แสนตันต่อปีนะครับจะทยอยทยอยเพิ่มขึ้นมานะครับก็จะทำให้กำลังการผลิตปีนี้ทั้งปีเนี่ยจะขยับไปที่ สองจุดหนึ่ง แสนตันต่อปีก็เพิ่มขึ้น ถึงเท่าตัวเลยตรงนี้ก็น่าจะส่งผลบวกต่อ
โอ้ครับผม
ในเรื่องของตัว ผลประกอบการในปีนี้นะครับซึ่งปีก่อนเนี่ยถ้าดูตัวเลข consensus เขาคาดกำไรไว้ที่ ห้าร้อยสิบ ล้านบาทปีนี้คาดว่ากำไรจะขยับมา อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าจะได้แรงหนุนจากในเรื่องของกำลังการผลิตปีนี้ที่จะทยอยค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับตลอดทั้งปีนะครับก็แนะนำเป็นลักษณะการซื้อเก็งกำไรนะครับโดยก็อิงจาก consensus ของราคาที่มีการทำกันไว้นะครับในส่วนของบทวิเคราะห์ราคาเป้าหมายเฉลี่ยนะครับ เอ เอ Consensus เนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์นะครับ upside ยังสูงมากนะครับก็แนะนำเป็นลักษณะของการซื้อเก็งกำไรนะครับในส่วนของโคโค่ครับ
อ๋อนะครับ อ่าแม้ว่าจะตอนพูดถึงตลาดโดยรวมจะดูไม่ค่อยมีความหวังแต่พอมาพูดรายตัวแล้วโอ้ก็ยังอ่ะยังมีตัวให้เล่นตัวแรกของพี่วิชัยครับโคโคโค่ครับสวยงามครับผม ขอเชิญตัวต่อไปเลยครับพี่อภิชัยครับ
อีกตัวหนึ่งเนี่ยดูไปในหุ้นที่มีโมเมนตัมบวกของราคาเหมือนกันอันนี้ดูไปที่ตัว auction นะครับ auction เอ ยู ซี ที นะครับ
โอ้โหอยู่ไฮทำไฮนะครับผมไฮฮะ
ก็ ใช่ธุรกิจเขาก็จะเป็นอ่าเป็นลานประมูลประมูลรถยนต์นะครับซึ่งถ้าเราติดตามข่าวก็คือว่าปีภาพโดยรวมตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีแล้วก็มันก็อาจจะมี หนี้เสียของ ในส่วนของผู้ซื้อรถยนต์ไปบางส่วนก็ผ่อนไม่ได้ก็ต้อง มีรถยึดนะครับแล้วก็มาเข้าสู่ลานประมูลถ้าเราดูจากตัวเลขหนี้เสียที่รายงานโดยพวกเครดิตบูโรเนี่ยอย่างไตรมาสสองไตรมาสสามเนี่ยตัวเลขล่าสุดที่เขามีการรายงานเนี่ยตัวหนี้เสียของตัวรถยนต์เนี่ยมันขยับขึ้นนะครับยี่สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวงั้นตรงเนี้ยนะครับในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่มันอ่อนแอเนี่ยน่าจะส่งผลบวกต่อ ทิศทางของตัว ผลประกอบการของธุรกิจประมูลรถยนต์นะครับก็ภาพโดยรวมนะครับแล้วก็คาดว่านะครับในส่วนของ รถยึดเข้ามาประมูลเนี่ยในช่วงปลายปีที่ผ่านมาน่าน่าจะอยู่ในระดับสูงนะครับแล้วก็ทิศทางโดยรวมก็ส่วนหนึ่งก็เป็น ถ้ารถเนี่ยเวลามันข้ามปีไปเนี่ยราคามันก็จะตกลงนี้ก็มีผลต่อ เป็นปัจจัยเร่งด้วยทำให้มีการเร่งประมูลนะครับก็ ประเมินนะครับในส่วนของตัว ทิศทางโดยรวมนะครับกำไรในส่วนของรายรายได้ตั้งแต่สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นตาม ปริมาณการประมูลนะครับอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยก็อยู่ที่ระดับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แนวโน้มในช่วงในช่วง คิว สี่ เนี่ยก็คาดว่าจะได้แรงบวกในช่วงของไฮเรื่องของการเร่งประมูลรถเข้ามาหนุนด้วยนะครับก็ทิศทางโดยรวมเนี่ยกำไรปี หกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ consensus ประเมินไว้ที่ สามร้อยหกสิบ ล้านบาทก็โตขึ้น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เยียร์เยียส่วนกำไรปีนี้นะครับคาดว่าจะขยายตัว ต่ออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทก็มองว่าเป็นธุรกิจที่ได้ประโยชน์ในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีนะครับราคาเป้าหมายนะครับก็อิง consensus อยู่ที่ สิบสามบาทยี่สิบ นะครับก็แนะนำเป็นเรื่องของการซื้อเก็งกำไรเหมือนกันสำหรับตัว auction